พี่ตรงนี้ก็มีคนพี่ทีม
เออมาดิ มันเตรียมตัวไปชุบแน่เลยวะ
เดี๋ยว
มา
อยู่ข้างบน
ยิงฟรีไม่ค่อยถนัดขอแบบบอลวัดหน่อยแล้วกัน
อืม จบครับเพื่อนนายอยู่ไหนอะครับ
พี่โก้ โก้
ว้าอย่าทำอย่าทำอย่าทำบอกเพื่อนนายอย่าทำอย่าทำ
ไปไปไปอย่ายิงพี่โก้ไป
ไอเอิญอย่าทำยิงไอเอิญได้ครับยิงไอเอิญได้ ส่วนกูดิ นะเอ็นนี่ก็แตกใส่กูดิก็ดีอินอินไปหน่อยผิดเกม
อ๋อซ้อมซ้อมบัฟเหรอ
อืมบัฟซ้อมบัฟไว้ก่อนเมื่อวานมันมันทุบกูในสอนอเว้ยแล้วมันก็บอกว่าอ่ามันชื่อโจนาธานมันบอกว่า
มันทุบในสอนอไม่ได้
ก็มันทุบกูในสอนออ่ะ มึงถามเอิญดิ
ผิดกฎที่ก็แจ้งไปมันดีมันทุบไม่ได้
มันทุบได้แต่เสียค่าปรับแสนนึงมันทุบกูจนเดี้ยงเลยสัตว์มันทุบกูเสร็จแล้วมันบอกว่า
อยู่ๆก็เด้งขึ้นมาเหรอ
โรเพเฮียอะไรล็อกล็อกข้อมือแล้วไล่ทุบเนี่ยนะปัญญาอ่อนแล้ว
อะไรหรือปะ มันมันทุบกูเสร็จแล้วมันบอกว่า
โอ้ยเฮีย
มันบอกว่าไอสัตว์กลัวชื่อโจนาธานพวกมึงจำชื่อกูไว้นะกูไม่กลัวหรอกแก๊งมึงอะ
มันอินเฮียอะไรมันฟังเพลงมา
นะ ไม่รู้มันโดนกูเล้าตั้งแต่ตั้งแต่โดนจับแล้วไง
มันฟังเพลงมา
โอ้ยเฮียตรงนี้แม่งสองตีเลย
แล้วพี่ไปเล้าอะไรมัน
นะกูไปต่อยมันหมัดหนึ่งแล้วก็ด่ามันด่าอารมณ์แบบคือมันมันเล่น story แก๊งไม่เป็นอ่ะตำรวจอ่ะกูเลยบอกว่าทำผิดรู้จักขอโทษเปล่า กูเลยบอกมันไม่มีน้ำใจกูเลยซัดมันไปดอกเลยซัดมันไปดอกหนึ่ง
ตัวดึงกูด้วย
โอเค
ในโรงพักกันเหรอ
พี่ที
เปล่า
ม
ซัดมันที่มันจับมือกับเรา
เย็ดแม่มันไม่มีปืนอ่ะ
ได้เล่นยัง
แม่งมีปืนไม่ปืนเต็มกันหมดเลยอะไรวะ
ไม่สรุปคุยจบแล้วตำรวจมันจับผิดมันจับมั่วมันไม่เป็น
เอาเองลงคนเดียวเหรอ
วิ่งทั้งโกดังไม่มีปืน
ก็บอกบอกแล้วไป
เออวิ่งทั้งโกดัง
แต่ว่าคน
สอง
ไม่มี
อื่นเขาก็เมื่อวานคนอื่นเขาก็ขอโทษนะ ตำรวจ
อะไรนะ
คนอื่นเขาก็ขอโทษนะ
ไม่นะไอ้ตำรวจคนจับมันไม่ขอโทษ
อันนั้นมันก็ของพี่ไง
อืมแล้วมันยัดบินกูหนึ่งแสนด้วยเพราะกูไปต่อยมัน
ตำรวจชื่อโจนาธานชื่อโจรหรือเปล่า
โจโจมันบอกมันชื่อโจอ่ะมันบอกว่าจำชื่อมันไว้ด้วย มันบอกมามาให้หมดยกแก๊งเลยมันไม่กลัวหรอกเออมันพูดอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ไปชุบพี่ทีมก่อน
อืม
อืมให้ทีมันได้มา
หนูเอา
ดีมาก
ฟาร์มก่อนประเด็นอ่ะ
ดีมากเลย
หนูหารถหนูเมื่อกี้สงสารพี่ทีมไม่ได้เล่นเมื่อกี้
ไม่หรือว่าพี่โก้จะประมาณหนึ่งแปดเลยในนั้นแล้วก็เดี๋ยวผมบินไปเก็บศพมันแค่นั้นแหละ
อืมเห็นโมชิบอกจะไปชุบนานแล้วไง
ใช่ไม่เจอรถ
จริงๆจริงๆอ๋อ
ไม่ไม่จริงไม่จริงมันมันฟาร์มอยู่ตะเกีย
เอ้า
<laughs>
นี่จะให้หนูวิ่งเอาปืนพกไปยิงอ่ะเผื่อมันมีคนอยู่ตรงนั้นไง
เยี่ยมอยู่บนนี้สองตัว โอ้ยิงไม่โดนเลยวะ
โอ้โห
พี่ตรงนี้ก็มีคนพี่ทีม
เออมาดิ จริง มันเตรียมตัวไปชุบแน่เลยวะ
เดี๋ยว
มาดิ
สวยครับ
คือตอนแรกยิงฟรีไงเฮ้ยด้านล่างเราตัวหนึ่งนะ
ทีนี้ทั้งหมด
ยิงฟรีไม่ค่อยถนัดขอแบบวัดวัดหน่อยแล้วกันนะ
อืม เอ้าเฮียมันเป็นศพละ
ผมต้องกลับมาล้างแค้น
เฮ้ยเฮียมีคน
เฮ้ยบ้านนี้มีคนพี่
Watch out!
เยอะจังวะ
เอาละปืนยิงทางไกลไม่มีเลยสักกระบอกหนึ่ง
ไม่มีสโคปอะ
กดทวันฝั่งไหนซ้ายเหรอ
เนี่ยก้อนข้างหน้าพี่เลยเนี่ย
หน้าเราเลยพี่
ขวามือไอ้ข้างหน้าเลยเออเนี่ยอันนี้เลย
Watch out!
เฮ้ยน็อกน็อก
โอ้
เย้เย้
ผมจัดไม่ใช่กูนะน้อง
ฟุก
อักมา
ใช่กูนะน้อง
ฟุก
หน้ารถตัวหนึ่งคนไม่ได้เล่นไม่มีสิทธิ์พูดครับหยอกหยอก
Watch out!
เดี๋ยวพี่ลงมาเดี๋ยวก็รู้
<laughs>
I'm recalling a teammate.
แล้วกูมาไง
I'm recalling a
ยัง ยัง
ไปไหน
teammate.
ยัง
จ๊ะ
กูเพิ่งกดกูเพิ่งกด
รีบ
Thanks.
<laughs>
ฟังเพลงวิสกี้หน่อยพี่ชายฟังเพลงวิสกี้เนี่ย three two one go เห็นเธอเดินมาเล็กเดินฝันตัวเล็กๆกูร้องให้มึงฟังแล้วมึงไม่ต้องฟัง
วัยรุ่น TikTok ครับ
เขาให้ฟังไม่ได้ให้ร้องเปล่ามัวเปล่า
โอเค
เรียบร้อยเอฟเฟกมาแล้ว
three two one go เห็น
จ้าเออ
โอ้โหตัวเดียว
ไปเลย
ไอ้เหี้ยมันจะมาชุบเพื่อนนะเปล่าวะใช่ปะไอ้ตัวเนี้ย
ไม่รู้น่าจะเป็นตี้ในจอดเปล่า เฮ้ยมีรถมา
เรามาใกล้ สัตว์ timing มึงนี่ดีจริงนะ
เออ timing แม่งดีจริงเอารถมาแจกด้วย
เปิดเปิด YouTube เลยกู
ดีนั้นรถเราน้ำมันหมดมึงลงมาไอ้เอิญเขาไม่มีน้ำมัน มันยังล้มอยู่นะ เพื่อนมันน่าจะตามมาชุบแหละ
ใช่
มี buggy อยู่นี่ อุ้ยเฮียรถระเบิด
ได้เยอะ
ชุบหน่อยชุบหน่อยใครก็ได้ใจดี เอาเอา buggy ไปเล่นได้นะทีมไปดักหน้ามันก่อน
Marked a vehicle.
ตัวหนึ่งมันต้องปั๊มยา
เดี๋ยวผมวิ่งนอกวงไปตบมันให้
อืม
ไอสัตว์เกือบตาย
เอ้ยซ้ายพี่หลัง หลังหินใหญ่อะ
เดี๋ยวพี่เอาเอาไปหลบตรงรถก่อนเดี๋ยวพี่เอารถ buggy ไปก่อน
อดทนไว้นิดเดียวมันจะมาขึ้นเคน
ไปเลย
เออ
ต้องรีบชุบนะ
คนลำโกงความตายได้เสมอ เสียงพัดลม
มีคนชุบอยู่นะตรงที่เรากำลังจะวิ่งไปชุบอะตรงมาร์คเหลืองอะ
เหรอครับ น่าน่าจะเป็นเสียงพัดลมไอเอิร์นะเปล่า
ฮัลโหลพี่เอิญ
ไม่รู้ เหรอ แล้วเดี๋ยวพวกผมไปแบบกองโจร เฮ้ยมันซัดกันหรือว่าไง
มันซัดกันอยู่มันซัดกันอยู่
มันซัดกันวะ เย็ดเหี้ย
กูเพิ่งชุบปั๊มยาเสร็จ
แล้วแล้ว
เรียบร้อย น็อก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  ทีมยังไม่ได้ไปต่อแล้วว่ะน้อง
I'm recalling a teammate.
เรียกเรียกไอเอิญกลับมาก่อนนะปะ
เรียกแล้วเรียกแล้วมันขึ้นชั้นสองพี่
Thanks.
อ้าวใครที่กลับมาดู YouTube
โอ้ยเฮียเรียกกลับมาไม่ดีใจ
<laughs>
อยากตายหมด
หนูขอโทษละกัน
อยู่บ้านพี่
ชั้นหนึ่ง
ตายตายตายเอิญมาเก็บของ แต่ทีมชุบไม่ได้ละมันตายหลายรอบ
นี่ตาท้ายละ
เยี่ยใจมึงไปไหนแล้วเนี่ยบอกตาท้าย
ง่วงไปนอน
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มึงเพิ่งตื่น
เออเกินไป
มึงเพิ่งตื่นเนี่ยน้องมึงฟังกูมึงเพิ่งตื่น
ตื่นก็ง่วงได้
จริงๆเราไม่น่าดึงไอเอิญกลับมา น่าจะปล่อยมันดู YouTube ไปแล้วก็นอนคือพวกกูทำมึงผิดหวังไม่ใช่เอิญ
เออ เออ
เหี้ยเหี้ย
พี่พี่รถพี่พี่รถ รถรถจี๊ปขับอยู่กลางถนนเมื่อกี้
คนอื่นอาจจะอยากให้ชุบแต่กูไม่
มาแล้วค่ะมาแล้ว ไม่รู้ไม่ได้สักตัว
ทำไร
มันเรายังไม่ตึงไง
อืม ที่กูลงไปถือมือเปล่าต่อย <laughs> เยินบนหลังคาเลยน้อง
เฮ้ยพี่มันอยู่บนหลังคา
Watch out!
ไม่โดนอะไรเลย
Marked a location.
มองก็ไม่เห็น
อืมใครจะไปไปก่อนเลย
ทำไมเดอร์ น็อกน็อกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยอย่าซ้ำกูขอร้อง มันชุบกูหน่อยน้อง ชุบกูหน่อยน้อง
<laughs> กู
ส่วนมันไปอยู่มันเจ็บอยู่
น่าจะเหลือหนึ่งตัว
ดูสไปเดอร์แมนตัวจริงอ่ะ
ยูฮู
ปั๊บ นี่ไง นั่งดูก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย สนุกเชี่ยอะไรล่ะ
มันไปไหนแล้วดีกว่า
มันเหลือแค่สามตัว
โอ้โห
เอ้า
นี่นี่อยู่ด้านล่างด้านล่างเลยด้านล่างเลย
มันอยู่ไหนอ่ะ
Location. Mark the location.
โดดเข้ามาด้านในแล้ว ได้ชุบหน่อย
ขึ้นไปชั้นสองแล้ว
ล้มหลายรอบแล้ว เฮ้ยอยู่ด้านล่าง
พี่โก้ขึ้นไปยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อยู่ด้านล่าง ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างบ้าน ตุยก่อนไหมเนี่ยมีศพ เออเดี๋ยวพึ่งน้องกูกับตุย
เออสูตรเดียวกันเป็นตำราเดียวกับครูเลย
เฮีย อะไรนอนอะนะ รับช็อตอะนะ
เปล่าเปล่ายิงแฮกประตูทั้งคู่
อ๋อ
ไม่มีใครเข้าไม่มูจะยืนแฮก
โอ้ไม่เนียนเลยนะเพื่อน อ๋อเหลือตัวหนึ่งอยู่นี่ ฮัลโหลครับได้ยินผมเปล่า เพื่อนเพื่อนนายอยู่ไหนอะ ฮัลโหลครับเพื่อนนายอยู่ไหนอะครับ
โก้ โก้
โอ้ยอย่าทำอย่าทำอย่าทำบอกเพื่อนนายอย่าทำอย่าทำ อย่าทำเลย
ไปไปไปอย่ายิงพี่โก้ไป
อย่าทำอย่าทำ อย่าทำ ไอเอิร์นอย่าทำยิงไอเอิร์นได้ครับยิงไอเอิร์นได้ กูทำเองทำเอง
ใจร้ายเกิน
เขาเป็นผู้หญิงด้วยไม่ใช่เหรอ โทษทีครับ
ใจร้ายเกิน
โทษทีครับขอโทษทีครับ เขาถึงกับลองชีวิตกับกูเลยได้เอิร์น
พี่โก้ใจร้ายมากเลยอ่ะ
โอ้พี่ไม่รู้พี่
ไม่ใช่ผมครับ
ไม่รู้เรื่องเลยพี่แค่เห็นว่าเขายิงพี่ก่อนพี่เลยสวนพี่โดนกระทำก่อน
ไม่ดู stream แล้ว
โอ้โห จบเลยกลายเป็นผู้ร้ายเฉยเลยทำดีมาแทบตาย เฮ้ยกูทำดีมาทางชีวิตอะ ตอนนี้ชาติเดียวกูกลายเป็นผู้ร้าย